สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล2และชั้นอนุบาล3นะคะ วันนี้มาเจอครูปออีกแล้วนะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ เป็นสัปดาห์ เป็นวันสุดท้ายของวันทำงานของเรานะคะ วันเรียนของเรา วันศุกร์ก็จะมีงานสนุกๆ ให้นักเรียนชั้นอนุบาล2และอนุบาล3ได้ทำกันนะคะ ให้นักเรียนหยิบแผ่นนี้มาเลย เห็นไหม สวยหรือเปล่า อยากทำกันหรือยังคะ อันนี้เป็นกิจกรรมแรกนะ เป็นใบงานศิลปะนะคะ ถ้าอยากทำเตรียมใบงานนี้มาเลยนะคะ ส่วนกิจกรรมที่2นะคะ เป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เรามาเต้นประกอบเพลงกันนะคะ ออกกำลังกายด้วยกันนะคะ ต่อไปกิจกรรมที่3 เป็นการฟังนิทานนะคะ เราฟังนิทานที่คุณครูจะเปิดคลิปให้ดู เอ๊ะ วันนี้นิทานจะเป็นเรื่องอะไรนะ นักเรียนตั้งใจฟังตั้งใจดูนะคะ แล้วอย่าลืมวันจันทร์ บอกให้ผู้ปกครองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ของเราให้มาเอาแบบฝึกหัดชุดใหม่มาด้วยนะคะ แล้วก็เอาแบบฝึกหัดชุดเก่ามาคืนครูปอด้วยนะ ครูปอจะรวบรวมผลงาน อยากเห็นฝีมือของเด็กๆ จังเลยนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาทางไลน์ให้ครูปอ ครูแอน ครูวิได้ชมกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล2และชั้นอนุบาล3นะคะ วันนี้เรามีใบงานศิลปะมาให้เด็กๆนะคะ ได้ทำกันนะคะ ครูปอจะสอนเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับสีก่อนเนาะ นักเรียนเรียนรู้เรื่องสีกับครูปอก่อนนะคะ เราถึงจะทำใบงานได้ นักเรียนดูนะ สีแรกนี่คือสีอะไรคะ Red สีแดง ให้นักเรียนเตรียมสีสีแดงมาเลยนะคะ ต่อไป Orange เลข 2 นี่ต้องเป็นสีส้ม ใช่ไหมคะ Orange ต่อไปเลข 3 จะต้องเป็นสีเขียว Green เลข 4 จะต้องเป็นสีฟ้า Blue เห็นไหมคะ ต่อไปเลข 5 จะต้องเป็นสีน้ำตาล ภาษาอังกฤษอ่านว่า Brown เตรียมสีมาให้ครบเลยนะนักเรียน มีสีแดง สีส้ม สีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีน้ำตาล นักเรียนดูที่รูปสิ เขาบอกว่า ระบายสีรูปภาพ ตามตัวเลขที่กำหนด นักเรียนดูซิมันเป็นนกอ่ะเป็นรูปไก่ใช่ไหมคะ ไก่ต๊อก บ้านใครเลี้ยงบ้างไก่ต๊อกนะเรามาระบายสีพร้อมกันเลยนะ เอาเริ่มแรกเลยระบายสีตรงหางของมันก่อนนะคะหางของมันสีแรกก็คือสีอะไรลูกเบอร์1สีอะไร สีแดงใช้สี แดง red ไปพร้อมกันเลยเนาะ red เบอร์2สี อันที่2ใช้สีเบอร์2ก็คือ orange นี่ orange เบอร์3ใช้ green ทำได้ไหมคะ เบอร์4เราก็ใช้ในเลข4ก็ใช้สี ฟ้า นี่เห็นไหม นักเรียนลองไปทำดูนะคะแล้วถ่ายรูปส่งมาทางไลน์ด้วยนะคะ แล้ววันจันทร์อย่าลืมให้ผู้ปกครองมารับ แบบฝึกหัดแล้วก็เอาแบบฝึกหัดอันเดิมมาส่งครูปอด้วยนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะคิดถึงเด็กๆทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ทรงพระราชสมภพ ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2495 เวลา 17:45 น.ได้รับพระราชทานพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ บรมจักรยาดิศรสันตติวงศ์ เทเวศธรรมรงค์ สุบริบาล อภิคุณูปการ มหิตลาดุลเดช ภูมิพลนเรศวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์สว่างควัฒน์ บรมขัตติยราชกุมาร เป็นพระราชโอรสพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 มีพระชนมายุครบ 20 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาขึ้นเป็น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร มีพระนามตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล สิริกิติยสมบูรณ์สว่างควัฒน์ วรขัตติยราชสันตติวงศ์ มหิตลพงศ์อดุลยเดช จักรีนเรศ ยุพราชวิสุทธิ์ สยามกุฎราชกุมาร เป็นสยามกุฎราชกุมารพระองค์ที่ 3 ของไทย ทรงสำเร็จการศึกษาระดับอนุบาลรุ่นที่2จากโรงเรียนจิตรลดา แล้วจึงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนคิงส์มีดแคว้นซัสเซ็กซ์ และระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนมิลฟิลด์แคว้นซอมเมอร์เซตประเทศอังกฤษ จากนั้นทรงศึกษาต่อวิชาทหารที่โรงเรียนคิงส์สคูลซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย แล้วทรงศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีสาขาอักษรศาสตร์ด้านการทหารจากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย เมื่อนิวัตประเทศไทยทรงรับราชการทหารแล้วทรงศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบก ทรงมีความเชี่ยวชาญทางทหารเป็นแบบอย่างแก่นายทหารเอาพระทัยใส่ในความเป็นอยู่ทุกสุขของทหารผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาทั้งยังทรงดำรงพระยศทางทหารของสามเหล่าทัพคือพลเอกพลเรือเอกและพลอากาศเอก นอกจากนี้ทรงมีความเชี่ยวชาญด้านการบินทั้งเครื่องบินรบและเครื่องบินพาณิชย์ทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบินเครื่องบินขับไล่แบบ F5EF ขณะที่บริษัทการบินไทยจำกัดทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายตำแหน่งนักบินที่1ในปีพุทธศักราช 2549 และกรมการขนส่งทางอากาศทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายใบรับรองในตำแหน่งครูฝึกภาคอากาศกับตำแหน่งครูฝึกเครื่องช่วยฝึกบินสำหรับเครื่องบินโบอิ้ง 737-400 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลมีพระราชศรัทธาทรงออกผนวดในบวรพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2521 ระหว่างทรงผนวดทรงศึกษาและปฏิบัติพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดและยังได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปปฏิบัติพระราชกิจทางศาสนาเป็นประจำเสมอเช่นทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรณวัดพระศรีรัตนศาสดารามตามฤดูกาลเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเช่นวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาและการถวายกฐินหลวงตามวัดต่างๆ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงมีพระราชกรณียกิจเพื่อปวงชนชาวไทยมากมายทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการต่างๆนานาประการทั้งที่ทรงปฏิบัติแทนพระองค์และทรงปฏิบัติในส่วนพระองค์เอง พระราชกรณียกิจทั้งปวงล้วนมีการสร้างสรรค์ความผาสุกสงบแก่ประชาชนนำความเจริญไพบูลย์และความมั่นคงมาสู่ประเทศเช่นด้านการแพทย์และการสาธารณสุขการศาลการสังคมสงเคราะห์การพระศาสนาการต่างประเทศและการศึกษา นอกจากนี้ยังมีโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลดำเนินงานในรูปแบบบูรณาการ หน่วยงานด้านการเกษตรนำงานวิจัยและการบริการจัดการไร่นา ไปใช้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้กับเกษตรกรอย่างรวดเร็วและทันเหตุการณ์ อย่างความปลื้มปิติให้กับปวงชนชาวไทยอย่างยิ่ง